ล้อมาค่ายเลยเนาะ
แม่นแหละ
นี่ค่ายนะได้เนี่ย
อันหนึง10
นี่ก็ต้มมัดกับต้มหมูนะ แซ่บ
น่า
กิโลอันนี้ปลาแม่น้ำคลองนะนี่นะ พวกผักบงไฟแดงนะ สบายดีตอนเช้าๆทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai จะพามาย่างเลาะชมตลาดเช้าอยู่ที่เมืองปากซันแขวงบอลิคำไชนะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ7 โมงเนาะ ก็จะมีผู้คนมาเลาะตลาด มาซื้ออาหารก็กินอยู่ที่ตลาดเช้านี่ นะซึ่งว่าอยู่ภายในตลาดนี่ก็จะมีคิวรถนำนะ สามารถมาขึ้นรถอยู่คิวรถนี้เนาะ แต่ว่า ตอนเช้าเนาะก็จะมาขายเป็นพืชผักเนาะเป็นตลาดสด นี่นะอันนี้ผักนะ ผักสดนะ <laughs> อันนี้ผักกาดนะ กาดข้าว กะหล่ำปีนะ
กะหล่ำปีถึกๆโล 5,000
คือโล 5,000โอ้
คือ
<laughs> คือเนาะโล 5,000กะหล่ำปี
โล5,000 เราเป็นหมื่นยังถึกที่40,000
10,000 40กะหล่ำเมืองเห่านี่วะ
แม่น
นี่นะ
บ้านเฮา
กะหล่ำเปลือกกะหล่ำปลูกอยู่ที่เมือง ปากซันนี่เนาะ เฮ้ยฮะไม่ค่าพี่
แต่คนก็ยัง60-70
เศร้า
โลแล้ว
<laughs> ใส่รถ ดูบ่มีบอลเลยนะ <laughs> สุดยอดเลยเฮ้ยนะ ออกตลาดแต่เช้าเนาะ นี่นะ มีมะเขือเลยเนาะ เขือมะถั่ว เนาะผักถึกๆนี่เนาะ มันจะใส่รถมาค่ายตั้งมาแต่เช้าๆนะเนาะ มาวางค่ายนี่เลยเนาะ ค่ายเป็นหมื่นเนาะเป็นหมื่นเป็นโลอันนี้มักแตงนะนี่ <laughs> เลอะท่งเท่าได้ในฮะ
80
ท่งหนึ่ง80,000 10,000วะเนี่ย
แม่นละ
10,000เนาะ10,000 12 กิโลอะเนาะ เอ๊นี่เนาะ มักเผ็ดมักเล่นเนาะ ขายพืชผักเนาะขายย่อยขายส่ง ที่ เอ๊มักเล่นนะมักเล่นมักนาว อันนี้มักนาวมักเล่นนะ โอ้มีไล่เนาะ มักเล่นไง นะอยู่นี้เนาะจะเป็นคิวรถนะ คิวรถประจำเมืองนี่เนาะ บรรยากาศก็คึกคื้นนะ อากาศก็บ่ได้หนาวเนาะอยู่ที่เมืองนี่ช่วงนี้เนาะก็จะเย็นๆหนึ่งน่าจะประมาณ18-19 องศาเนาะตอนเช้า เอ้ขายผัก อันนี้ผักกาดผักหอมปลอมเนาะ อันนี้มันยัง มันเครียดเนาะนี่เนาะ
เอียดน้อย เตียดน้อย
เครียดน้อย ยามนี้ก็มีเนาะเครียดเนาะ มีหมักบวบ <laughs> ผักเนาะ
ผักนอก
ผักนอก ผักนอกเก็บจากธรรมชาติเนาะ มีป่าเนี่ย ป่าน้อยเนาะปลาซิว เออ โอ้ผักนอกเนาะงาม ปลาแซ่บเนาะไปสุกเนาะสุกแล้วไปกับลาบกับย่างนะ นี่ ผักสลัดเนาะขายได้ไหมคะ
โลละ10,000
โล 10,000โอ้ เฮ็ดยำสลัดเนาะ <laughs> แซ่บเนาะ
แซ่บแน่
นี่พืชผักมาละลายเนาะ นี่มีค่ายอาหารสุกเนาะนี่
ผักซุปแจ่วปลาแจ่วปลา
โอ้ใส่ล้อมาค่ายเลยเนาะ
แม่นแหละ
นี่อันนี้มันย่างเนี่ย
ซุปใบม่วง
ซุปใบม่วงเนาะใบบวงอ่อนเนาะ
โดย ซุปใบม่วงอ่อน
มันแซ่บเลยเนาะ มีหลายๆอย่างเลยเนาะ
มีแจ่วปลา
ท่งเท่าได้เนี่ย
ถุงละ10
ท่งละ10โอเค นี่เนาะซุปยอดม่วงมีย่างเจียวหน่อส้ม
เอออ้วนดอกแค
มีโอดอกแคโอ้มีหลายอย่างเนาะ
มีหลายอย่างมีสิ้นรอด
เอา ท่งนึง เราก็จะใส่ล้อมาค่ายเลยนะตอนเช้านี่นะแซ่บเลยนะอาหารแบบ บ้านๆเนาะนี่นะ
อาหารแบบพื้นบ้าน
อาหารแบบพื้นบ้านเมืองปากซัน
ข้าวเอาบ่
แขวงบอลิคำไช เข้าเอา10,000
มันยังหลายมื้อกันนะ
เป็นนะอาหารแซ่บเลยเนาะเฮ็ดใหม่ๆ
น้ำก็มี
ใส่ทง
สิ้นรอดมีข้าวเหนียวมีข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวเนาะนี่
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียว
โลเท่าได้ข้าว
25
โลหนึ่ง25,000เนาะซื้อเป็นโล แต่ว่าอันนี้กินผู้เดียวเนาะ10,000นี่พอแล้วเนาะ มันก็จะมีซีนด้วยนะนี่ โอ้ซีนงัวป่ะนี่เนาะ
นั่นแหละสิ้นงัว
แต่นี่ซีนงัว โอ้ นี่นะ อาหารบ้านเฮา โอเคแม่นะ
แม่นแหละ
เงินให้แล้วนะ
เจ้า
เอานะนี่นะ
ไปบ่
ไอ
ขอบใจ้
อาหาร พืชผัก
กองแก่ละลาไหน
เออผักอันนั้นเนี่ย มีผัก
ให้ละกอง
ผักสะเม็กมาเนี่ยนะ กับลาบนะแซ่บนะ
ลาบแซ่บหลายได้
เออ สาลี
ซื้อซอยได้ไหม
สาลีนะโอ้แต่แซ่บเลย
แซ่บก็
แซ่บอ่ะ ขายมาได้เนี่ย
อันนี้ถุง10,000อันนี้ถุง20
60,000เดี๋ยวมันจะขายมี ท่ง10ท่งสาวนะสาลีประจำเมืองนี่เนาะ เอาท่งหนึ่ง
ถุง10ถุง 20
ท่ง 10 10,000นะ ซื้อซอยไหมค่ะ โอเค
ใช่
ได้ สาลี นึ่งมาใหม่ๆนะนะ
แม่นแหละหาก็นึ่งมาฮอด
โอเคนะ
ยังมาฮอดอยู่
ถ้ากลับมาฮอด ฮ้อนๆเนาะ ก็จะมีข้าวอันนี้ข้าวกอง ข้าวกองข้าวราดหน้ากันนี่นะ แล้วอันนี้ก็ซาลี อันนี้นั่งยำเนาะ นี่ แซ่บเลยนั่งยำนะ เอออันนี้ไทย อาหารสุกเนาะนี่เนาะ โอ้แต่แซ่บกันเนาะนี่ก็ อันนี้ใส่ไส้อั่วเนาะ อ๋อค่ายนะได้เนี่ย
อันหนึ่ง10,000
อันหนึ่ง10,000เอาอันหนึ่ง นี่นะไส้อั่ว ไส้อั่วหมูเนาะ
ตัวใด
ตัวนี้มีไม้สองอัน
แซ่บเลยเนาะ
อันนั้นมกหยัง มกปลามีไม้อันเดียวแหละมกปลา
แซ่บเลย
เดี๋ยวจะไปวนนะ
ถ้าตอนกินนะไล่เลยเนาะตอนเช้า โอ้อันนี้ลองนะเนี่ย ข้าวกำ ข้าวกำข้าวห่าง มีขนมนะมีขนม เอ๊หลากหลายนะขนม อืม แซ่บเลยเนาะ โอ้นี่เนาะคึกคืนเนาะ ตลาดนี่กัน
ตัวนี้ไล่9,000ตัวนั้นก็ไล่14,000
โอ้ เอ๊ะอันนี้ปลาเนาะ โอ้แต่แซ่บนะปลา สดๆใหม่ๆเลยเนาะปลาข้อก็มี อันนี้กุ้งนะนี่ กุ้งแม่น้ำธรรมชาติ โอ้ปลาข้อ นี่เนาะ ปลาคอนะช่วงนี้ก็จะดูดน่องเนาะ ดูดน่องฉะนั้นจะมีปลาคอปลาดุกลาย
ซื้อนี่ได้กินต้มมันได้หลาย
เอ๊ะอันนี้ปลาดุกเนาะ
50,000
ปลาดุกนาเนาะ
น่า
กิโลเท่าได้เนี่ย
เอามาเป็นสายสัน
ปลาดุกนา
โลนึงงั้นขายได้90,000
ปลาธรรมชาติได้นี่นะ
ธรรมชาติปลานิล กิโลเท่าได้เนี่ย
45
กิโล45โอ้ไปปิ้งเนาะพอดีแซ่บเนาะ
ได้ปิ้ง
ใหม่ๆสดๆ <laughs> เอ้อันนี้ปลาแม่น้ำคลองนะนี่นะ
เบิ่งเลือกเอาได้บ่
ปลาเพียปลาโจกเนี่ยเนาะ
ค่อยสิเอาบ่ค่อยสิเอาไปให้แม่ลูกอ่อนกิน
ไล่เลย อืม
ได้ว่า
โอเค
ยานมันพิษนะปลา
เออ มันก็มีผลเออของเอาใต้ปลาดงยิ้วหัน
ปลาน้อยนะไปปิ้ง
เออ ปิ้งเข้า
ปิ้ง
ปิ้งนอนๆส้มผักลงแก้วหัวโปกลง
ฮ้อนๆ <laughs> นี่นะเนาะ เรามีแต่แซ่บเลยนะไปปิ้ง ปิ้งกับแจ่วเนาะ พืชผักนะไล่เลย โอ้โหนี่มันยังข้าวต้มมา
โดยข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูป่ะ
เจ้า
เอ้นี่ข้าวต้มมัดข้าวต้มหมูนะ
เจ้า
แซ่บนะค่ายหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
อัน10,000
อันนี้10,000
เจ้า
โอเคเอาหนึ่งนะ
เอาอันนึงนะ
ข้าวต้มหมูเนาะ
เจ้าต้มหมู
ต้มหมู10,000โอเค
ใส่เด้อ
ได้ ต้มหมูนะ
เจ้า
แต่มะเกียงก็มีนะ
ก็มีเพชรก็มี
พืชผักนะว่างไล่นะ สดสดใหม่ๆ ໂອ້ ນີ້ຂາຍສົ້ມຜັກນະນີ້ນະ
แม่ <laughs> ส้มผักกาดเด้อส้มผักกาดส้มหอมส้มน่ะ
ສົ້ມຜັກກາດ ສົ້ມຜັກກາດເມືອງປາກຊັນເນາະ ແຊບເລີຍນີ້ນະ ໃໝ່ໆສົດກໍຈະມັດເຮັດເປັນຖົງເນາະ ຂາຍຖົງເທົ່າໃດນີ້
ถุง10ตัวนี้5
ໂອ້ ມີຖົງ5ຖົງ10ນີ້ນະ ກໍຕັດໃໝ່ໆເລີຍເນາະ
เห็น
นี่เนาะ
อย่างเครื่องเลี้ยงมันมี
พืชผักนะ หลายเนาะ ผักสด มีมะเขือ มักมีมะเกียงเนาะ โอ้ มะเกียงก็มี อยู่ที่ตลาดในช่วงนี้เนาะจะมีมะเกียงเนาะ มะเกียงมาแต่แขวงไสสมบูรณ์เนาะ ถึงว่าไสสมบูรณ์และแขวงบริคำไสก็บ่ได้ไกลกันเนาะ ติดๆกันนะ นี่นะมีหมากแตง
ข่าวว่าเฟื่องเปล่าวะ
พืชผักนะละลายเลยเนาะ นี่หอมลาบ <laughs>
มาซื้อมาเล่นเล่น
มักเล่นนะนี่
เล่น
มักเล่น
15ขายอ่ะ
พืชผักเนาะมันก็หลายเนาะ โอ้นี่ผักบง พวกผักบงไฟแดงนะ <laughs> แซ่บนะ ไอ้นี่ผักสลัดนะ
เอาดีๆได้
เฮ็ดยำสลัดเนาะ แซ่บเลย
น่าจะขายเปียกบ่มีเส้น
สบายดี อันนี้มันย่างเนี่ย
ใบม่วง
โอ้นี่ใบม่วงเนาะ ใบม่วงสุกเนาะ
ตัวนี้ ผักกระเดา
ต้มกระเดาไปกับลาบเนาะ
กับลาบ
ขมๆเนาะ
ก้อยแม่
ขมก็แซ่บเลย เอ้พืชผักเนาะหลายเลย อันนี้ยัง <laughs> สบายดี โอ้อันนี้ส้มหมูนะเนี่ย
โดยแม่น
แซ่บเนาะ
แซ่บแท้
ท่งเท่าได้เนี่ย
23,000
ฮะ
23
ท่ง23,000นี่ขายเป็นท่งท่ง23,000เนาะส้มหมู มาเพื่ออันนี้
เสื้อขาวเสื้องามเด้อกินกับลาบ
เพื่อข้าวเพื่อเที่ยวเนาะ
อ่า
ใส่ว่าลามกับลาบเนาะ
เลย
<laughs> แซ่บเลย โอ้มีไข่เป็ดด้วยนะนี่
อ่าไข่เป็ด
เป็น เป็ดเขาเลี้ยงเอาเนี่ยเนาะ
เลยไข่เป็ดเลี้ยงเอาเอง
เป็ดบ้านเนาะ แต่ นี่เนาะ อยู่ที่ตลาดเนี่ยเนาะพืชผักเนาะตอนเช้า มีไร่เนาะผักสด นี่
ไข่หมดส้มก็มี
ห้อยเนาะ ห้อยไข่มดนะ ไข่มดส้มเนาะ
เอาอย่างซอย
<laughs> เริ่มมีแล้วเนาะ เริ่มมีไข่มดแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ ไข่มดส้มมดแดงนะ โอ้อันนี้เที่ยงเนาะงามเลยนะ หน่อไม้เห็ดเนาะงามๆเลยนะ เที่ยงไปฟักลาบนะ
เออยังบ่สุกเนอะ
ลาบเลย หักเลยนะเนี่ย
เจ้าเชื่อค่อยนี่นาเจ้าไปซื้อเจ้าไปรอซื้อเจ้าไป
ขายเสื้อเนาะ
ได้บ่ได้
ใช้เครื่องมือซ่อง ครับ โอ้นี่มักแตะนะ ดีนะค่ายพัก เอ้
เบิ่งสลัดนี่
ค่ายเป็นท่งเลยนะนี่เนาะ
เบิ่งสลัดงามนี่
ผักสลัดโอ้ นี่ค่ายเป็นท่งท่งได้นะ
สาวพัน
ท่งสาวพันว้า
สลัดดาลีเด้อ
ท่งบักใหญ่ๆเนาะ <laughs> นี่เราก็จะใช้เป็นท่งเลยนะ มาซื้อเนาะรับเชิญเนาะสักสลัดกะหล่ำปี แต่ มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะแม่ค้าอยู่นี่ใจดี ยิ้มงามเนาะ ผักกระทึก
ข้าวก็เหนียว
อันนี้
ข้าวนี่แหละ
มะเขือเนาะนี่เนาะ
ข้าวเกลือ
เขือ
สดพี่น้องหนังแซ่บไข่สด
นี่ มัน
ลูกนาขีด10,000แม่ แม่ขีด10,000
อันนี้มันนั่ง
หนังแซ่บไข่สด อันนี้หนังบ้านเฮาเด้อ
โอ้
บ่แข็งบ่เค็ม
นั่งควาย
โดยหนังควายบ่แข็งบ่เค็มอ่อน
นี่นะ ไปจี
ที่มื้อเช้ามื้อแลงก็ยังอ่อนอยู่
จีแก้มเหล้าเนาะแซ่บเนาะ <laughs> นั่งควาย
จี้แก้มเหล้าหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ก็ดี
ค่ายเป็นโหลวะ
ขายเป็นโลโล40
โล40นี่นะ <laughs> แม่ค้าอารมณ์ดีอารมณ์ดีเนาะ
แซ่บอีหลี
ใจดีเพราะมาซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นเพื่อให้เนาะ
โดย แซ่บอีหลีเด้
นี่นะนั่งเนาะ
อมามาพี่น้อง
นั่งแซ่บเนาะ โอ้อันนี้เป็นย่างปลาดุก
ปลาดุกนาเด้อนี่เด้อธรรมชาติดูดหนองไม่ไหม้เด้อพี่น้อง
ปลาดุกนาปลาคอ่
แม นธรรมชาติปลอดสารพิษบ่ได้เลี้ยงหัวหอกอาหารอย่างเด้อนี่เด้อ
ขายเป็นโลวะ
ขายเป็นโล
โลเท่าได้
โลละแสน
โลละแสนเนาะแหม ใหม่ๆสดๆเนาะ
โดย
สุดยอดเลย
ซื้ออย่างบ่
นี่นะ โอ้อยู่พุ่นเนาะมัน ใส่แล้วเนาะมันเผาเนาะ เอ
อ่า
โอ้ละลายเนาะ คือผักสะออดเลย อันนี้เห็ด อืม เห็ดอันนี้เนาะ
ขาย
อันนั้นเพิ่นเอ็นเห็ดย่างนี่
ฮะ
เห็ดย่างกันเนี่ย
นี่เห็ดนางฟ้า
เอาเห็ดนางฟ้า
นี่เห็ดเฟืองเห็ดขนขาว
เออ นี่เนาะเห็ดปลูกเอาเนาะ
แม่แล้ว
อ่า นี่นะ ผักลายเนาะมีมากอื้อ มี หลายๆอย่างเลยเนาะ
ซื้ออย่างไอ้ ซอยนี่
<laughs> หลายเด้อ นี่นะเป็นผักมากถั่ว
หมักถั่วผักนอก
ที่ ผักนอกเนาะเครื่องละลายเนาะ
ซื้อซอยนี่แม่
แม่ค้าเพิ่นก็อยากให้ซอยเนาะ แต่ว่ามาเที่ยวนี้เนาะเลาะไปตลอดเนาะบ่มีบ่อนแต่งบ่อนขัวเนาะ ส่วนมากก็จะซื้ออาหารเป็นประเภทอาหารสุกเนาะ โอ้อันนี้มักโม มักโมแต่แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ อืม หน่วยบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าก็แซ่บเลย ขายเป็นหน่วยวะนี่เนาะ
หน่วย
หน่วยเท่าได้เนี่ย
หน่วยละ20,000
โอ้อันนี้มันมีหลายราคาอยู่เนาะ20 25 30เนาะ ไปตามระดับเนาะน้อยห้าใหญ่ นี่เนาะสุดยอดเลยเนาะมักโม มาแต่ไส้เนี่ยมักโมเนี่ย ฮะ เออ เนาะ มักโมเนาะก็จะมีอยู่หลายๆ เขตหลายๆเมืองหลายๆแขวงเนาะที่ว่ามันปลูกมักโมเนาะ เพิ่นก็จะมาลงขายอยู่ หลายๆตลาดเลยเนาะ นี่นะก็จะประมาณนี้เนาะตลาดเช้าอยู่จุดใจกลางเมืองปากซันเนาะแขวง Bolikhamxay เนาะก็ถือว่าคึกคืนเนาะมีอาหารการกินพืชผักเนาะหลายๆอย่างเลยนะก็จะเห็นมีป่าธรรมชาติเนาะพืชผักธรรมชาติมีหลายเนาะอยู่ตลาดนี้มันก็จะเปิดตอนเช้าๆเนาะประมาณ 5-6 โมงเนี่ยเนาะตอนเช้าก็จะเป็นตลาดชั่วคราวเท่านั้นเนาะเพิ่นมาเปิดก็น่าจะปิดประมาณน่าจะบ่เกิน 10 โมงเนาะก็จะปิดตลาดนี้ก็จะมีผู้คนมาตลาดนี้ก็หลายอยู่เนาะก็ตลาดนี้จะตั้งอยู่นี่เนาะอยู่คุ้มคิวรถนี้เลยเนาะก็จะมีคิวรถเนี่ยนะเราสามารถมาขึ้นรถเนาะไปเมืองหรือว่าไปเครื่องต่างๆเนาะจากเมือง Paksan นี่เนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี